ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่มีมาตรการให้รื้อถอนโพงพางในทะเลสาบสงขลานะคะที่ผ่านมามีความพยายามในการเจรจาขอรื้อถอนมาแล้วหลายครั้งแต่มีเพียงครั้งเดียวก็คือเมื่อปี 2557 ค่ะที่สามารถรื้อถอนโพงพางได้สำเร็จ โดยครั้งนั้นมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเจ้าของโพงพางกว่า 30 คนเป็นเงินรวมแล้วกว่า 11 ล้านบาทแต่ว่าหลังจากรื้อถอนไปไม่นานปรากฏว่าก็มีโพงพางกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เอกสารรายชื่อผู้ประกอบอาชีพประมงโพงพางและไซนั่งในทะเลสาบสงขลาที่เคยได้รับเงินเยียวยาเมื่อปี 2557 เพื่อยินยอมรื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายทั้งโพงพางและไซนั่ง ในเอกสารมีข้อมูลชัดเจนค่ะทั้งชื่อนามสกุลจุดที่วางโพงพางและจำนวนเงินตามเอกสารมีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนั้น 32 คนรวมเป็นเงินกว่า 11 ล้านบาท ซึ่งคนที่ได้รับเงินเยียวยาขั้นต่ำอยู่ที่ 80,000 บาทและสูงสุดก็คือ 450,000 บาทแต่ว่าสุดท้ายก็ยังคงมีโพงพางและไซนั่งกลับเข้ามาทำกินในทะเลสาบสงขลาเหมือนเดิม Thai Pbs สอบถามชาวประมงที่ใช้เครื่องมือโพงพางในตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครบอกว่ากลุ่มคนที่ทำโพงพางในปัจจุบันเป็นคนละกลุ่มกับกลุ่มที่เคยได้รับเงินเยียวยาเมื่อปี 2557 และเรียกร้องให้ภาครัฐยุติการรื้อถอนโพงพางในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ค่ะ
และผมขอความกรุณาผู้ว่าจะออกทำลายผงพางของผมไหมครับตั้งเล่เลย ได้30 ปีได้แล้ว ตีป้าลูกป้าร้านยนป้าครอบครัวยน ถึงกับคนอื่นก็ปนานนะ ตั้งมัดกับคนอื่นก็เหมือนกันแหละ ตั้งไม่ได้ตั้งพางนี้ ลำบากมาก
ก่อนหน้านี้ครับจังหวัดสงขลาประกาศให้รื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายทั้งโพงพางและก็ไซนั่งให้รื้อออกจากทะเลสาบสงขลาภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ชาวประมงไม่ยินยอมครับจึงมีความพยายามในการเจรจา โดยนายเดชอิศขาวทองสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเป็นคนกลางในการแก้ปัญหาแล้วก็ขอยืดระยะเวลาไป3เดือนซึ่งจะครบกำหนดในวันที่19พฤษภาคมนี้ครับล่าสุดทางนายเดชอิศเนี่ยถอนตัวจากการเป็นคนกลางในการหารือนะครับแล้วก็มอบให้จังหวัดดำเนินการต่อหลังเจรจาเรื่องค่าชดเชยไม่เป็นผลครับเพราะเจ้าของโพงพางเสนอเงินชดเชยช่องละ 500,000 บาทก่อนจะต่อรองเหลือช่องละ 450,000 บาทถ้าคำนวณเงินชดเชยจำนวน158ช่องต้องใช้เงินมากกว่า70ล้านบาทครับที่สำคัญจังหวัดยืนยันครับว่าไม่มีนโยบายจ่ายเงินชดเชยเพราะเป็นเครื่องมือผิดกฎหมายครับ
ท่านผู้ว่าเคยสั่งการอะไรบ้างไหมประมงจังหวัดเคยสั่งการอะไรบ้างไหมหรือต้องรอให้รัฐมนตรีหรือรอให้อธิบดีประมงสั่งวันนี้ไปดูวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เราจะเห็นว่าเครื่องมือทำการประมงที่ผิดกฎหมายนะนอกจากโพงพางแล้วก็ไอ้ไส้ตู้ไส้หนอนนี่เต็มไปหมดเลย มันสะท้อนอะไรสะท้อนว่าการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของหน่วยราชการในวันนี้หย่อนยานมากเกินไปจนส่งผลกระทบทั้งต่อพันธุ์สัตว์น้ำต่อผู้บริโภคต่ออะไรอีกหลายเรื่องมาก
มีประเด็นที่ถูกตั้งคำถามคือปัญหาเครื่องมือประมงผิดกฎหมายที่มีมานานแล้วแต่กลับไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเด็ดขาดนะคะซึ่งเครือข่ายภาคประชาชนก็มองว่าสาเหตุจากความไม่เด็ดขาดของภาครัฐนั้นทำให้ปัญหาเรื้อรัง
แต่เมื่อเป็นเงินมากขนาดนี้เนี่ย ผมก็จนปัญญาจริงๆไม่รู้จะเอาเงินจากไหน เพราะวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายทางการคือผู้ว่าการจังหวัด และฝ่ายพี่น้องประชาชนที่มั่นใจและเชื่อถือผมให้เป็นคนกลางในการเจรจา แล้วก็ต้องขอโทษ ว่าการเจรจาของผมเนี่ย ไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จ ซึ่งจะครบกำหนด วันที่ 19 พฤษภานี้แล้วนะครับ ผมก็ ถือโอกาสนี้นะครับมอบภารกิจนี้ต่อให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดต่อนะครับไปแก้ปัญหาต่อนะครับ สำหรับผมเนี่ยขอถอนตัวออกจากคนกลางในการเจรจานะครับ เพราะเจรจา ไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
สำหรับแนวทางการรื้อถอนโพงพางขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการหารือถึงการปฏิบัติที่ชัดเจนว่าจะทำอย่างไรนะคะโดยยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายจากเบาไปหาหนักพร้อมทั้งเตรียมมาตรการป้องกันกรณีเจ้าของโพงพางอาจเข้ามาขัดขวางการรื้อถอนค่ะ
มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับในการรื้อโพงพางล็อตแรกเนี่ยเขาจะรื้อโพงพางตั้งแต่ปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลาที่ลึกเข้าไปถึงท่าเรือ 5 กิโลเมตรทำไมจะต้องเป็นล็อตนี้นะครับประเด็นหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการกีดขวางทางเดินเรือครับและที่สำคัญอาจจะเกี่ยวข้องกับการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ
เรือประมงพาณิชย์ลำนี้เป็นหนึ่งในเรือหลายลำที่พยายามเล่นหลบหลีกโพงพางที่มีอยู่จำนวนมากตั้งแต่ปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลาไปยังท่าเทียบเรือที่อยู่ด้านใน หากในทะเลสาบสงขลาไม่มีโพงพางขวางทางน้ำการเดินเรือระยะทาง 5 กิโลเมตรจากปากร่องน้ำไปจนถึงท่าเทียบเรือประมงสงขลาอาจใช้เวลาน้อยกว่านี้เพราะไม่ต้องอ้อมเสาโพงพางอย่างที่ปรากฏในภาพ จุดมุ่งหมายของเรือประมงพาณิชย์เหล่านี้คือเข้าไปจอดส่งสินค้าที่ท่าเทียบเรือประมงสงขลาหรือท่าเทียบเรือของบริษัทเอกชนของตนเอง การมีโพงพางกีดขวางลำน้ำทำให้เรือส่วนหนึ่งเลี่ยงไปใช้ท่าเรือน้ำลึก ที่อยู่ก่อนถึงปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลา แต่ก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการขนถ่ายสินค้ามายังบริษัท ใต้กงเรือจากนครศรีธรรมราชที่นำสัตว์น้ำมาขึ้นเทียบท่าเรือประมงสงขลามองว่าการมีโพงพางในทะเลสาบสงขลาทำให้การเดินเรือยากลำบาก
หนูทึกกุนิด ต้องคอยลบคอยลีกอยู่เรื่อย แต่ก็บางทีก็ชวนกับเรือใหญ่ๆมันลบยากมันไม่มีอะไรกีดขวางเราเดินทางไงวะ นั่นถ้าเรือได้ก็ดี
Thai Pbs ได้ข้อมูลว่าการเดินเรือผ่านโพงพางยังต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะหากเกิดการเฉี่ยวชน เจ้าของเรืออาจต้องจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของโพงพางในจำนวนที่สูงถึงหลักหมื่นบาทต่อช่อง ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายอมรับว่าจำเป็นต้องเร่งรื้อถอนโพงพางระยะทาง 5 กิโลเมตร ที่เป็นเส้นทางเดินเรือเข้าสู่ทะเลสาบสงขลา เพราะที่ผ่านมาการมีโพงพางกีดขวางทำให้จังหวัดสงขลาสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ
ค่อนข้างที่จะ กระทบค่อนข้างมากนะครับเรือบางประเภทเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าได้มันก็ทำให้เสียโอกาส ของชาวสงขลาไปนะครับเนื่องจากว่าเรือไม่สามารถเข้าเทียบได้ประมาณนั้น
โพงพาง 13 แถว 158 ช่องที่กีดขวางทางเดินเรือตรงจุดนี้เป็นเป้าหมายที่จะมีการรื้อถอนในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ เจ้าของโพงพางเรียกค่าชดเชยการรื้อถอนช่องละ 450,000 ถึง 500,000 บาท รวมเป็นเงินกว่า 70 ล้านบาท ในทะเลสาบสงขลายังมีไซหนอนที่เป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายอีกประเภทหนึ่งที่ถูกตรวจยึดได้มาก และพบมากเป็นอันดับ2รองจากโพงพาง ทอฝันช่วยชู Thai Pbs รายงาน